โอเคไหม
ว่าถ้าเลี้ยงจริงๆไม่ต่ำกว่า15ช่อ
อืม
นะครับ เราก็จะเริ่มขยาย
อืม
แล้วก็อย่างที่พี่นิคมพูดคือทำให้ได้เป็นหมื่น
อ่า
เพื่อที่จะขายจำนวนเยอะแต่ราคาจะเซฟลงมา
อ่าอ่า
แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยคือ
เออ
ถ้าออกดอกแล้วมันจะไม่แตก
อืม
คือศูนย์เพาะเมล็ดเนี่ยผมจะอยู่ที่เชียงราย
อืม
แล้วก็ลงมา
มันมีการเพาะเมล็ดด้วย
ผมเพาะเมล็ดอยู่นะ
อืม ได้ไหมได้มาในบาทมา
ฝากคนนี้ไปตั้งที่บ้านแต่ที่ต้องแจ็คต้องตั้งแบบละร้อยนะ ในประเทศไทยไม่มีที่เดียว ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนกันยังเลยครับ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากเลยครับพี่ ขอบคุณครับ ตั้ง
ตั้งแบบละร้อยนะพี่ นี่มันจะแตกออกมาอยู่เนี่ยเป็น10 หน่อ20 หน่อ
อ๋อมันตัดแล้วตัดทำได้เลย
ตัด ทำแล้วก็ที่เหลือเนี่ยตรงหนามเนี่ยมันจะเป็น หน่อมันจะแตกออกมาอีก5 หน่อ6 หน่ออีกคือตัดไปต้นนึงมันจะแตกมาอีก5
แตกปลาใหม่
6
ต้องขอบคุณทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นะโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ประสานลงมานะครับกับทางท่องเที่ยวจังหวัด นะท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดปทุม ทำมันถือได้เรามีแนวความคิดอยู่แล้วแต่แนวความคิดมันมาตรงกันว่าหนองเสือเนี่ย มันถึงเวลาที่ต้องบูม นะแนวคิดที่ทางอบจเนี่ยจะทำอยู่แล้วคือตลาดกลาง นะฮะเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยของอบจเองนะครับโดยให้พี่น้องชาวปทุมธานีชาวเกษตรกรในหนองเสือเนี่ยเอาผลผลิตต่างๆเนี่ยเอามา ขายมาโชว์ในศูนย์เนี่ยโดยที่เราไม่คิดค่าสถานที่นะครับแล้ววันนี้เราลงมาดูกันให้เห็นว่าปทุมเนี่ยมันมีดีอีกหลายอย่างอย่างเมื่อกี้ที่สวนแก้วมังกรนะครับน้องจะเห็นว่าเขาทำผลิตไปถึงว่าแปรรูปนะส่งออก นะครับวันนี้อีกอันหนึ่ง นะเรามาณสถานที่นี้เห็นไหมฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เราไม่น่าเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยนะจากที่เขาทำเล็กๆตอนนี้กลายเป็นส่งออก นะครับเดี๋ยวการส่งออกแล้วเนี่ยเราจะให้ผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะท่านเจ้าของสวนพูดเอง นะใครจะคิดว่าแหล่งนี้อยู่ที่ปทุมธานีเพราะนั้นผมมุ่งหวังคาดหวังนะว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรต้องเกิดขึ้น นะครับในปทุมธานีนะเราชะงักมาปีหนึ่ง นะฮะที่โควิดนะแต่ตอนนี้มันเริ่มเบาบางผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวช่วยนำบูมหลังจากที่เราทำแหล่งน้ำ นะฮะคลองสวยน้ำใสวิถีไทยต้องกลับมาเนี่ยเราประสบความสำเร็จซึ่งตอนนี้เกษตรกรเนี่ยไม่ขาดน้ำแล้วผมยืนยันว่าจะพยายามดูแลให้ไม่ขาดน้ำ
อ๋อทางนี้ทางสวนนะเทพประธานพรยินดีต้อนรับครับทุกท่านนะคะที่จะมาหาประสบการณ์นะหรือว่าการเรียนรู้กันในการด้านปลูกนะหรือขยายพันธุ์นะครับ จุดเด่นก็คือว่าผมจะทำในลักษณะว่าเป็นกล้าไม้ส่งออกครับ เพราะว่ามาสามารถที่ว่าประเทศไหนที่จะต้องการก็สั่งได้ แล้วก็ถ้าคนในประเทศนะจะต้องการก็ขยายพันธุ์หรือว่าเอากล้าไม้ไปขยายต่อก็ได้ครับ มีหลากหลายพันธุ์ครับ ส่วนองค์การท่องเที่ยวทุกๆท่านนะที่มาในส่วนผมนี่ เพราะว่าผมก็ขอให้ เป็นสื่อช่วยบอก ทั่วๆไปนะว่าโป๊ยเซียนเนี่ยสามารถที่จะทำส่งออกได้และขายในประเทศ ได้เยอะครับ ถ้าใครสนใจก็ยินดีครับที่ว่าจะมาที่สวนนี้ครับ ผมจะ
ครับไปไหว้ตู้ตรุษจีนก็มีพันธุ์สีชมพูพันธุ์สีทองแล้วก็พันธุ์สีขาว จนกระทั่งมาถึงจุดที่ก่อนโควิดเนี่ยเราผลิตให้ผู้ส่งออกแล้วมันก็เหลือตัวที่เราคัดออกนี่ตัวที่เรา สมขึ้นมา
พันธุ์นี้ยังไม่มีขาย
ใช่ยังไม่ขายครับอันนี้เป็นพันธุ์ใหม่ ฮะมันจะหวานเชียบเลย ปัจจุบันเนี่ยนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เกิดการปรับตัวหลายเรื่องนะครับข้อแรกตอนช่วงโควิดเนี่ยคนไม่กล้าไปไหนเลยนะครับแต่พอมาช่วงนี้คนเริ่มออกเดินทางบ้างเราก็เริ่มแรกเนี่ยปรับตัวมีการค้าขายออนไลน์เกิดขึ้นนะครับก็มีการส่งผลผลิตทางออนไลน์มีการยิง ad โฆษณามีการออกคลิปวิดีโอต่างๆเพื่อให้คนรู้จักนะครับเสร็จแล้วทางจังหวัดเองเนี่ยก็เอื้อเฟื้อนะครับข้อแรกต้องชื่นชมครับเพราะว่าท่านนายกเนี่ยได้ฉีดวัคซีนให้กับคนในจังหวัดได้เป้าหมายทำให้คนในจังหวัดเองเนี่ยเริ่มเดินทางก่อนผมเนี่ยมีลูกค้าที่อยู่ในอำเภอต่างๆเข้ามาเที่ยวชมมาซื้อผลผลิตนะครับโดยที่เราลดความเสี่ยงความกลัวในเรื่องของตัวโควิดไปได้พอสมควรแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเริ่มมีโครงการคล้ายๆว่ามีคาเฟ่ชุมชนต่างๆเกิดขึ้นเยอะนะครับก็มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆเราเองก็จะมีปกติถ้ามีผลสดเยอะๆก็จะมีการตั้งขายอยู่ที่หน้าสวนนะครับลูกค้าเห็นก็สามารถแวะจอดซื้อได้รวมถึงเราก็เปิดด้านในสวนเนี่ยเปิดทุกวันอยู่แล้วให้คนเข้ามาแวะเที่ยวชม
ลองไปเอาเครื่องรถอีกแล้วก็ใส่ลากเป็นรถไฟอ่ะทั้งสอง ให้น้ำเยอะกัน
แจ๋วเลยผู้ใหญ่ ขนุนแตกแล้วเนี่ยผู้ใหญ่มาสุกมั่งต้องเอากลับบ้าน
มันไม่ถูกอะเราให้น้ำมันเยอะไป
อ๋อ ให้น้ำเยอะไปไม่เป็นไรครับถ้าไม่สวยเอาไปที่อบจได้
ได้ อ้อยอร่อยมาก
50 บาทอะไรเนี้ยให้นักท่องเที่ยวไทย
ใช่จริงๆแบบว่าเราเอาตัดเอาไปคั้นน้ำอ้อยกินที่บ้านอร่อยมากเลย เมื่ออดีตเนี่ยครับเราเคยทำนานะครับทำนาแล้วก็ทำสวนส้มนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งเป็นฟาร์มเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับปัจจุบันเนี่ย เราก็เลยหันมาทำสวนเกษตร นะฮะมันเป็นความสุขที่เราคิดว่าเราจะเอาไว้ พักผ่อนเวลาเราอายุเยอะนะครับแล้วก็ทำรองรับ พอทำไปทำมาเนี่ยสถานที่ตรงนี้มันทำแล้วมันดูเยอะไปมันดูดีไป ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้เข้ามาเที่ยวเข้ามาพักผ่อนมาหาความสุขจากสถานที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นศูนย์เรียนรู้จะทำเป็นโซนคาเฟ่นะครับประมาณนั้นครับ
ผมคิดว่ากลับเป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะว่าพอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยคนจะกลับมาหาสภาพที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ภายหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ยครับ การท่องเที่ยวอย่างบ้าคลั่งจะเกิดอย่างแน่นอนครับ เพราะตอนนี้คนอัดอั้นมากในเรื่องที่แบบต้องถูกจำกัดที่อยู่ ที่เดินทางอะไรนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ยผมว่าภาคของการท่องเที่ยวจะกลับมาบูมขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงคนทั่วไป จังหวัดอื่นๆให้มาเที่ยวปทุมครับท่านฝาก
ก็อยากเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดนะครับปทุมธานีเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็เดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวกอย่างมากนะครับ ท่านสามารถที่จะทำกิจกรรมท่องเที่ยวแบบวันเดียวไปกลับเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็มาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีแล้วท่านจะเห็นว่าจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมันมีดีมากมายนะครับ ผมใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่ง ปทุมธานีมีดีต้องมาโดนนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านทุกแห่งหนนะครับ มาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีอีกครั้งนะครับ ท่านจะได้รับอะไรที่กลับไปอย่างมีความสุขนะครับ